ช่วงนี้กลับมาอัปเดตข่าวการเมืองกันครับ เพื่อไทยกับก้าวไกลยังมีโอกาสร่วมรัฐบาลกันหรือไม่หลังการเลือกตั้ง ความร้อนแรงของพรรคก้าวไกลจะส่งผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยอย่างไร และยังมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่สองพรรคนี้จะจับมือกันตั้งรัฐบาล ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่กระแสพรรคก้าวไกลยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับพรรคต่างขั้วทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ ในทางตรงกันข้ามคาดว่าทั้งสองพรรคอาจรู้สึกพึงพอใจด้วยซ้ำ แต่พรรคที่ไม่แฮปปี้สุดๆก็คือพรรคเพื่อไทย เพราะยิ่งก้าวไกลได้สสมากเท่าไหร่ พรรคเพื่อไทยก็ยิ่งได้สสน้อยลง ส่งผลกระทบกับแผนแลนสไลด์ที่อาจจะสะดุดทำให้เพื่อไทยไปไม่ถึงฝั่งฝันอันเนื่องมาจากทั้งสองพรรคมีฐานเสียงเดียวกันนั่นเอง ทำไมกระแสก้าวไกลถึงมาแรงแซงโค้ง หนึ่ง ความชัดเจนของพรรคก้าวไกล ย้อนกลับไปก่อนวันเลือกตั้งพรรคก้าวไกลได้มีการประกาศจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน ด้วยการยืนยันว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารหรือพรรคทหารจำแลง ซึ่งก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ยิ่งมีข่าวสะพัดเรื่องดีลลับ การจับมือตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ แม้ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยจะปฏิเสธเรื่องดีลลับดังกล่าว แต่ก็ตอบไม่ชัดในประเด็นที่ว่าจะจับมือร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เมื่อถูกจี้ถามหนักๆเข้าทางแกนนำพรรคอย่างภูมิธรรมเวชยชัย ก็ได้มีการแถลงข่าวด้วยท่าทีขึงขังว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้จับมือกับพรรคใดล่วงหน้าก่อนการเลือกตั้ง เพราะตั้งเป้าแลนสไลด์เท่านั้น แต่เมื่อขอคำตอบชัดๆที่ยืนยันว่าจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็โยนภาระให้กับประชาชนที่ต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์ต่อมาเมื่อกระแสของพรรคก้าวไกลร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้าย ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการปรับเกมกระทันหัน โดยแคนดิเดตนายกของพรรคทั้งอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร กับเศรษฐาทวีสิน ก็ได้ประกาศบนเวทีปราศัย ยืนยันไม่จับมือตั้งรัฐบาลกับพลังประชารัฐอย่างแน่นอน แต่ก็ถูกมองว่าเป็นการกระทำด้วยความจำยอม เพราะถูกสังคมกดดันอย่างหนักหน่วงและเพื่อหยุดความร้อนแรงของพรรคก้าวไกลนั่นเอง สอง ความอึมครึมของพรรคเพื่อไทย ไม่เพียงแต่ในประเด็นความไม่ชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น แต่พรรคเพื่อไทยได้สร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับสังคมในหลายๆเรื่อง จากความไม่ชัดเจนหลายๆครั้งเข้าก็ค่อยๆกลายสภาพเป็นความไม่จริงใจ อย่างล่าสุดก็คือการที่ทักษิณชินวัตรออกมาโพสต์แสดงความดีใจหลังจากได้หลานคนที่เจ็ดเมื่อวันแรงงานที่ผ่านมาโดยทักษิณระบุว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานในเดือนกรกฎาคมนี้แม้ที่ผ่านมาเขาจะพูดถึงการกลับเมืองไทยอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่เฉลยสักทีว่าจะกลับยังไงจะยินยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่หรือใช้ช่องทางพิเศษอย่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยที่เคยทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์พังมาแล้วและเอาเข้าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องทักษิณจะกลับบ้านหรือไม่ไม่ได้ส่งผลบวกให้กับพรรคเพื่อไทยเลยหนักไปทางลบเสียด้วยซ้ำนอกจากจะประกาศออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าจะกลับมาอย่างไรและก็มีหลายๆกรณีที่การแสดงออกของพรรคเพื่อไทยทำให้สังคมรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับเกมการเมืองมากกว่าศรัทธาของประชาชนยกตัวอย่างเช่นการที่แคนดิเดตของพรรคทั้งอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาไม่ลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์แม้รัฐธรรมนูญจะไม่ได้กำหนดไว้หรือหากตีความว่าการเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก็คือการยึดโยงกับประชาชนในการเลือกตั้งแล้วแต่อย่าลืมว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเคลื่อนไหวระดับเล่นใหญ่ไฟกระพริบยื่นเรื่องขอแก้รัฐธรรมนูญต้องกำหนดให้นายกเป็นสสแต่เมื่อการเลือกตั้งมาถึงพรรคเพื่อไทยกลับเลือกกระทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องแม้ประเด็นดังกล่าวจะไม่ได้ถูกขยายผลจนจุดติดลุกลามไปไกลแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนคลับของพรรคจำนวนมากรู้สึกได้ถึงความไม่จริงใจของพรรคเพื่อไทยที่อาจทำทุกอย่างได้เพื่อผลประโยชน์ของพรรคโดยไม่สนหัวจิตหัวใจของประชาชน สาม การพลิกจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งของพรรคก้าวไกล แม้ในรัฐบาลที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลจะได้รับการประเมินว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้อย่างดีเยี่ยมแต่ก็มักถูกพรรคอื่นสบประมาทว่าไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศไม่มีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลประสบการณ์จึงกลายเป็นจุดอ่อนของพรรคก้าวไกลที่แม้หลายคนที่ชื่นชอบในแนวทางของพรรคแต่ก็ไม่มั่นใจว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลจะทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเหมือนกับตอนที่เป็นฝ่ายค้านหรือไม่แต่พรรคก้าวไกลก็จับประเด็นนี้มาพลิกจากจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งได้อย่างเหนือชั้นยกตัวอย่างการขึ้นเวทีดีเบตของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงของพรรคที่ถูกโจมตีอย่างหนักในเรื่องประสบการณ์ ธนาธรจึงตั้งคำถามกลับว่าตอนนี้ประเทศมีปัญหาเรื้อรังมากมายที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ซึ่งหลายคนบนเวทีดีเบตนี้ก็ล้วนมีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลทั้งสิ้นแต่ที่ผ่านมาก็แก้ปัญหาไม่ได้มีเพียงพรรคก้าวไกลที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นและถ้าหากได้เป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลอาจทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนตอนเป็นฝ่ายค้านแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้ หรือในกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสามก.ของเครือเนชั่นว่าในโลกยุคใหม่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นโรคอุบัติใหม่อย่างโควิด สิบเก้า หรือในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่ทุกคนไม่เคยมีประสบการณ์ด้วยกันทั้งสิ้นจึงต้องมาเรียนรู้กันใหม่เหมือนๆกันทั้งหมดซึ่งในความหมายก็คือตรงนี้อาจจะเป็นจุดแข็งของพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำเพราะมีคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจโลกยุคใหม่รวมถึงวิถีชีวิตแบบใหม่ๆเป็นจำนวนมาก ประเมินแนวโน้มหลังการเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีการประเมินตั้งแต่ช่วงต้นๆว่าพรรคที่ได้สสมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยแต่ไม่แลนสไลด์ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ คนในขณะที่พรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่ที่การเลือกตั้งครั้งก่อนได้สสจำนวนมากส่วนหนึ่งก็เนื่องจากอานิสงส์ของบัตรเลือกตั้งใบเดียวและการคำนวณสสพึงมีโดยระบบบัตรใบเดียวจะนำคะแนนการเลือกตั้งทั้งหมดไม่ว่าจะสอบได้หรือสอบตกในเขตต่างๆมาคำนวณหาจำนวนสสพึงมีของแต่ละพรรคทำให้ในการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่ได้สสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์รวมกันสูงถึง แปดสิบเอ็ด คนเป็นอันดับที่สามของประเทศ แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้มีการเปลี่ยนระบบเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบและใช้สูตรคำนวณหาสสปาร์ตี้ลิสต์หาหนึ่งร้อยในช่วงต้นๆทำให้มีการประเมินว่าด้วยระบบการเลือกตั้งที่เปลี่ยนไปและความร้อนแรงของอุ๊งอิ๊งจึงเป็นเรื่องยากที่พรรคก้าวไกลจะได้สสเป็นจำนวนมากเหมือนกับการเลือกตั้งครั้งก่อน แต่นานวันเข้ากระแสของพรรคก้าวไกลก็ทวีความร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายรวมถึงความฮอตของพิธาลิ้มเจริญรัตน์จนทำให้พรรคเพื่อไทยนิ่งเฉยไม่ได้ และตามที่กล่าวไว้ข้างต้นยิ่งพรรคก้าวไกลได้สสมากขึ้นเท่าไหร่พรรคเพื่อไทยก็จะยิ่งได้สสน้อยลงไปเท่านั้นอันเนื่องมาจากมีฐานเสียงเดียวกันแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเมื่อประเมินแนวโน้มแบบองค์รวมทั้งสสเขตและปาร์ตี้ลิสต์ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุดแต่จำนวนอาจลดน้อยลงตามไปด้วยซึ่งส่งผลต่ออำนาจต่อรองในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย โดยยุทธศาสตร์แผนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็คือต้องได้สสแลนสไลด์ สองร้อยห้าสิบ คนขึ้นไปเพื่อสร้างความชอบธรรมในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยได้ตัวเลขสสเขตและปาร์ตี้ลิสต์อยู่ที่ประมาณ สองร้อย คนถ้าจะเป็นรัฐบาลก็ต้องมองข้ามช็อตไปถึงการโหวตเลือกนายกที่ต้องได้เสียงสสบวกสว สามร้อยเจ็ดสิบหก คนขึ้นไป และสมมุติต่อไปว่าหากพรรคเพื่อไทยยึดสัญญาประชาคม คือจะจับมือกับพรรคขั้วเดียวกันก่อน อาจมีพรรคตัวแปรมาเพิ่ม ไม่จับมือพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งลำพังคะแนนเสียงของเพื่อไทย บวกกับก้าวไกล รวมถึงพรรคเล็กในขั้วฝั่งประชาธิปไตย ยังไงยังไงก็เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง แต่ปัญหามันอยู่ที่ในช็อตการเลือกนายกที่ต้องได้คะแนนเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง โดยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่เสียงของสวทั้ง สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งถ้าประเมินกันจากพื้นฐานความเป็นจริงที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องยากที่จะมีสวจำนวนมาก เทคะแนนให้กับแคนดิเดตนายกของฝั่งพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล จนมีคะแนนรวมเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง แต่ถ้าเป็นกรณีพรรคเพื่อไทยร่วมกับพลังประชารัฐที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมี connection กับสวจำนวนไม่น้อย โดยไม่มีพรรคก้าวไกล ก็เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยมีโอกาสได้เป็นรัฐบาล แต่ด้วยอำนาจต่อรองที่น้อยลง เพราะไม่แลนสไลด์ ก็มีแนวโน้มว่าหากเลือกโมเดลเพื่อไทยบวกพลังประชารัฐ อาจต้องยกตำแหน่งนายกให้กับบิ๊กป้อม ข้างต้นก็เป็นเพียงฉากทัศน์ต่างๆเท่านั้น ซึ่งจะว่าไปแล้วหากพรรคเพื่อไทยเลือกแนวทางบวกกับพรรคก้าวไกล ยังไงยังไงก็เกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง บวกพรรคเล็กบวกพรรคตัวแปร สามารถเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้ และหากยึดโมเดลนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้สสมากที่สุดในการเลือกตั้ง ก็มีความชอบธรรมอย่างเต็มที่ในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วค่อยไปวัดกันอีกที ตอนโหวตเลือกนายก พิสูจน์ให้คนทั้งประเทศได้เห็นอย่างชัดเจนกันจะๆอีกครั้งว่า สวมีไว้ทำไม ทั้งหมดคือการวิเคราะห์ความคืบหน้าการเลือกตั้งและข่าวการเมือง ขอบคุณเนื้อหาจากเว็บไซต์ เนชั่นทีวี ดอท ที วี ครับ